สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวนาฬิกา Samsung Galaxy Watch Ultra 2025 นะครับ ตัวนี้ผมพรีออเดอร์มานะครับ เพิ่งจะได้วันนี้เลย สดๆร้อนๆ ก็จะมาลองแกะกล่องดูนะครับว่าข้างในมีอะไรบ้าง ก็อันนี้เป็นพรีออเดอร์มานะครับ จาก Shopee ก็ได้ราคาดีอยู่พอสมควร เพราะว่าอยู่ในเว็บเขาก็ เป็นช่วงพรีออเดอร์คือลด 30% นะครับ ผมก็ไม่เคยใช้นาฬิกาเลยนะ Apple Watch เอ้ย ไม่ใช่ Apple Watch Samsung Galaxy นาฬิกาพวก Smart Watch อะไรพวกนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นครั้งแรก การรีวิว อันนี้เป็นสีของปี 2025 นะครับ สวยนะ สี เป็นคนชอบสีฟ้าด้วย สวยงามนะ เห็นเขาบอกว่ามันไม่ได้ต่างจากเดิมมาก เพิ่มแค่ความจุของตัวนาฬิกาเนี่ยเป็นจาก 32 เป็น 64 นะครับ เดี๋ยวอันนี้ต้องปาด ผมคงไม่ได้รีวิวลึกอะไรมากนะครับ เพราะว่าไม่ได้มีความรู้ขนาดนั้น <laughs> ก็คงจะรีวิวแค่ unbox แกะของว่ามีอะไรบ้างข้างในนะครับ โอ้ ตัวนาฬิกา โอ้ นาฬิกาสวยมาก สวยงามครับ สวยเลยนะ โอเค ตัวในกล่องเขาก็จะมี เดี๋ยวนะ อันนี้มีอะไร ไม่มีอะไรละ อันนี้ก็น่าจะเป็นคู่มือไหม อ๋อ เป็นสายชาร์จ เป็นสายชาร์จนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ตอนนี้ก็คือที่ในกล่องเขาจะมีให้ประมาณนี้นะครับ มันประมาณนี้ ตัวนาฬิกา ถ้าดูไทเทเนียมสวยจริงๆนะ โอ้โห สวยงาม สวยงาม อันนี้ใส่ทางนี้ใช่ไหม เดี๋ยวนะ <laughs> ผมก็ไม่เคยใช้นะครับ อันนี้ก็เป็นการรีวิวครั้งแรกด้วย ถ้ามีอะไรบกพร่องก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะครับ อ๋อ เขาล็อกอย่างนี้ ใส่ง่าย สายนาฬิกาใส่ง่าย ใช้ง่ายมาก แค่กดเข้าไปเลย นี่แค่นี้เขาก็ล็อกละครับ โอ้ สวยสวยสวย เปิดเครื่องยังไงล่ะเนี่ย ขอลองเปิดเครื่องดูก่อนนะครับ โอเค ตัวเรือนเขาบอกเป็นไทเทเนียม โอ้ สีฟ้านี่สวยเลยนะ สีฟ้านี่สวยเลย สวยงาม เงาแวบ ส่วนขั้นตอนการใช้งานหรืออะไรนี้ก็ รอให้ผู้ที่มีความรู้เขารีวิวทีนะครับ ผมก็จะลองใช้ดูก่อนว่าเป็นยังไง วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับที่เข้ามาดู ขอบคุณมากครับ